อ่ามาทำอะไรคะวันนี้
มามาหุงข้าว
อ่าโอเคเอาตักข้าวให้เต็มเต็มถ้วยเลย ไม่ใช่สิเอาเอาช้อนเอาถ้วยตักสิคะ
ไม่เอาแล้ว
อ่าระวังหกออกไปข้างนอกนะคะ อ่าไม่กล้าตักกลัวจะทำหก อ่าให้เต็มเลยนะระวังหกออกไปข้างนอกกระป๋องตักดีๆ อืม อ่า เต็มยังระวังเบาๆค่ะเบาๆค่ะ
กินแล้ว
ยังค่ะยังไม่เต็มค่ะ อีกหน่อยนึง อ่าให้เต็มถึงปากถ้วยเลย อ่า โอเคอ่าค่อยๆใส่เลยค่ะระวังหกนะคะถือดีๆเลยนะคะ อ่าโหเก่งค่ะ
แล้วเอ้ยเดี๋ยวจ๋าบอกเพื่อนๆก่อนว่าว่าเราไปเติมข้าวมาแล้ว
น้ำเลย อ่า อ่า อ่าเราไปเติมข้าวมาแล้วอ้าวซาวข้าวเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วไม่ใช่ซาวข้าววางข้าว
อ่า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 ล้างข้าว อ่ะ
ถ้า
อ่าหมุนหมุนวนวนวน
ถ้าถ้าข้าวเลอะมือเราต้องจุ่มไปน้ำ
อ่าถ้าข้าวเลอะมือเราไม่สะบัดเราจะเอาจุ่มลงไปในน้ำเอาเอามือแกว่งให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะให้ข้าวมันสะอาดเลยนะคะ โอเค อ่าทำไงบอกเพื่อนๆด้วยเอามือข้างหนึ่งจับจับที่หม้อไว้อีกมือข้างหนึ่งรองไว้กันข้าวหกใช่ไหมคะโอเค โอเคเลยค่อยๆเอามือประคองไว้มือประคองไว้นี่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 กันไม่ให้ข้าวหกเลยนะคะอันนี้คุณแม่ช่วยจับอยู่ด้วยนะคะอ๋อ เก่งมากๆเลยค่ะ แกว่ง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 ล้างข้าวนะคะล้างข้าวให้สะอาดเลยนะคะ อ่า อ่ะปิดน้ำค่ะ ปิดน้ำก่อนค่ะปิดน้ำก่อนค่ะ ทำไงวะระดับน้ำระดับน้ำทำไงได้ยังได้ยังโอเคยังไปหุงได้ยังคะ ได้ยังคะ ได้ไหม แอบไม่เล่นข้าว เราจะไม่สะบัดใช่ไหมถ้ามีข้าวติดมือไม่สะบัดเราเอามืออังไว้หน้าผิวน้ำใช่ไหมคะโอเคไปเราไปหุงข้าวกัน
ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ควง
ยังไงคะ
แม่แต่จ๋าบอกเพื่อนว่ากดแล้วแล้วแล้วเราไม่ควรไปจับมันเพราะมันร้อน
ขา อ่าถ้าเรากดเปิดไฟแล้วเราจะไม่ไปจับมันเพราะมันจะร้อนใช่ไหมคะโอเค
ใช่
วางเลยค่ะหม้อใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า นี่ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กเด็กๆอย่าพึ่งนะคะเรายังไม่ได้เสียบปลั๊กอันนี้ให้ผู้ใหญ่ทำก่อนเนาะอ่ะปิดฝาค่ะ ปิดฝา นี่อ่ะปิดฝาเลย
เป็นกี่ช่วงเรายังกดไม่ได้
อ๋อถ้าไฟเป็นสีส้มยังกดไม่ได้เราต้องกดให้เป็นสีแดงใช่ไหมคะ ยังเป็นสีส้มอยู่เราต้องกดเลยอ่ะกดเลยค่ะ จุ๋งอ่า นี่นะคะทีนี้เราก็รอข้าวสุกกันนะคะ
หล แอบเอามือไปจับ
เหรอจับได้ไหมคะ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้ว ถ้าจับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ร้อนมือ
ร้อนมือจะเกิดอันตรายกับเด็กใช่ไหมคะอ่าวันนี้ภารกิจช่วยคุณแม่หุงข้าว
เจะจะจ๋าจะจ๋าบอกเพื่อนๆว่างี้จะเอาไปซื้อข้าวให้แม่แล้วแล้วแม่บอกว่า ซื้อขนมได้หนึ่งดอกจะจะซื้อร่มมาแต่แต่แต่ต้องกินข้าวก่อนก่อนจะกินร่มได้
โอเค อ่ะ เมื่อเช้านี้น้องออกไปซื้อข้าวสารให้แม่ใช่ไหมคะ แล้วแม่บอกว่าให้ซื้อขนมได้หนึ่งอย่าง ซื้อกลับมาแล้ว ให้กินข้าวก่อนแล้วถึงกินขนมได้ใช่ไหมคะ อ่า โอเค สวัสดีเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย